ก่อนเริ่มฟังนิทานบ้านนาลัน อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้นารันด้วยครับ
แสงสีเขียวที่เต็มไปด้วยชีวิตชีวาล้อมรอบหญ้านวลน้อยที่ราวกับมรกต กลิ่นหอมอันเย้ายวนโชยออกมาจากหญ้าอย่างต่อเนื่องทำให้คนคนหนึ่งถึงกับน้ำลายสอเต็มปาก นี่คือหญ้านวลน้อยหยินหยางหรือ ที่ด้านหลังเสียงของเยี่ยชิงหลิงดังขึ้น ขณะที่สายตาของนางจับจ้องไปที่หญ้าล้ำค่าที่อยู่บนเนินเขา มู่เฉินมองเห็นนางกำลังพาคนอื่นๆตามเข้ามา มู่เฉินพลางพยักหน้าจากนั้นก็มองเยี่ยชิงหลิงแล้วพูดขึ้น หญ้านวลน้อยหยินหยางนี้ข้าขอถือว่าช่วยกันนะ ข้อมูลเหล่านี้มาจากเจ้า ยิ่งกว่านั้นเจ้าเป็นคนจัดการกับสัตว์อสูรที่อยู่ด้านนอก ของเหล่านี้สมควรเป็นของเจ้าอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องว่าเรื่องบุญคุณกันหรอก เยี่ยชิงหลิงยิ้ม แต่ในหุบเขานี้ยังมีสมบัติธรรมชาติมากมายแม้จะสู้หญ้านวลน้อยหยินหยางไม่ได้แต่ก็ดีมากทีเดียวซึ่งจะเป็นประโยชน์ต่อการเพาะบ่มของพวกเรา เก็บได้ตามใจชอบเลยมู่เฉินหัวเราะ งั้นข้าคงต้องขอขอบคุณเจ้า เยี่ยชิงหลิงพยักหน้าไม่ได้พูดอันใดจากนั้นก็โบกมือบอกให้คนอื่นๆเลือกสมบัติจากบริเวณรอบๆมู่เฉินทะยานตัวอย่างรวดเร็วมุ่งหน้าไปยังจุดที่หญ้านวลน้อยขึ้นอยู่ มือของเขาห่อหุ้มด้วยคลื่นหลิงในขณะที่แทงลงไปในพื้นดินจากนั้นก็ขุดเอาหญ้าล้ำค่าขึ้นมาพร้อมกับดินก้อนใหญ่ เมื่อหญ้านวลน้อยหยินหยางถูกมู่เฉินขุดออกมาแสงสีเขียวมรกตก็พล่านลอยเข้าไปในสัญลักษณ์บนหน้าผากของมู่เฉินแสงสีทองบนสัญลักษณ์เปลี่ยนเป็นรูปธรรมยิ่งขึ้น มิหนำซ้ำยังแสดงสัญญาณเพิ่มจากหมวด 5 ขึ้นเป็นหมวดที่ 6 อีกด้วย หลังจากรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นกับสัญลักษณ์ดวงตาของมู่เฉินก็อัดแน่นไปด้วยความประหลาด ดูเหมือนว่าการตามหาสมบัติทางธรรมชาติก็เป็นวิธีที่ดีในการเพิ่มหมวดของสัญลักษณ์แต่ยากมากที่จะเจอสมบัติธรรมชาติที่เต็มไปด้วยคลื่นหลิงอย่างหญ้านวลน้อยหยินหยาง มู่เฉินก็มองหญ้านวลน้อยบนก้อนดิน ความงดงามตามธรรมชาติที่มองเห็นได้อย่างชัดเจนเมื่ออยู่ใกล้ ภายในมีประกายแสงแล่นผ่านระยิบระยับ คลื่นหลิงอันบริสุทธิ์ที่หนาแน่นกำจายออกมาอย่างต่อเนื่อง มู่เฉินได้กลิ่นหอมหวานอันน่าหลงไหลคลื่นหลิงในร่างกายถึงกับสั่นสะท้านความรู้สึกประหลาดเติมเต็มในหัวใจนี่เป็นความรู้สึกต้องการพัฒนาไปสู่ระดับใหม่ ข้าจะดูดกลืนตอนนี้เลยเพื่อบรรลุขุมพลังเสินพั่ว ความคิดแล่นผ่านในใจของมู่เฉินดวงตาก็กระพริบวูบไหวเขานั่งลงบนพื้นอย่างเด็ดเดี่ยวจากนั้นก็หายใจเข้าลึกๆทำจิตใจให้สงบลง ขณะที่จิตใจดำดิ่งในความสงบ มือก็กุมหญ้านวลน้อยหยินหยางไว้จากด้านบนและด้านล่างจากนั้นคลื่นหลิงของมู่เฉินก็พุ่งพรวดออกมาตูม ก้อนดินที่อยู่ใต้หญ้ากลายเป็นฝุ่นภายใต้แรงกดดันของคลื่นหลิง หญ้านวลน้อยหยินหยางก็เริ่มปริแตกออกจากกันเล็กน้อย ของเหลวสีเขียวมรกตที่เต็มไปด้วยคลื่นหลิงไม่ธรรมดาไหลออกมา หุบเขาตลบอบอวนไปด้วยหมอก กลิ่นเย้ายวนกระจายไปทั่ว แรงกดดันของคลื่นหลิงในฝ่ามือของมู่เฉินเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ในที่สุดก็บีบอัดหญ้านวลน้อยหยินหยาง จนกลายเป็นกลุ่มของเหลวสีเขียวมรกต ของเหลวนั้นเต็มไปด้วยคลื่นหลิงอันน่ามหัศจรรย์ทำให้มือของมู่เฉินสั่นไหวเลยทีเดียว ขณะที่เขาสูดหายใจ ของเหลวสีเขียวมรกตก็เดือดปุดๆ จากนั้นก็กลายเป็นหยดน้ำสีเขียวไหลเข้าไปในปากของมู่เฉิน เมื่อของเหลวสีเขียวมรกตที่เต็มไปด้วยคลื่นหลิงพิเศษเข้าสู่ในร่างกายของมู่เฉิน ผิวของเขาก็เปลี่ยนเป็นสีเขียวกระทันหัน ทั่วสะพางกายขยายขนาดขึ้น พลังงานที่น่าอัศจรรย์สาดซัดราวกับน้ำบาในร่างกายของมู่เฉิน ทันใดนั้น เขาก็รวบรวมความคิดพลางหมุนเวียนวิชามหาเจดีย์ เพื่อจะนำคลื่นหลิงก้อนใหญ่เข้าสู่ร่างกายให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทว่าคลื่นหลิงจากหญ้านวลน้อยหยินหยางมากเหลือล้น ตอนนี้เมื่อมันเข้าสู่ร่างของมู่เฉินได้ ก็แสดงสัญญาณการสูญเสียการควบคุมทันที ขณะที่มู่เฉินกำลังยุ่งอยู่กับปัญหานี้ จู่ๆก็เกิดแรงดึงดูดขึ้นในจุดชี่ไห่ จากนั้นคลื่นหลิงบริสุทธิ์จำนวนหนึ่งก็ถูกดูดออกไป ตอนแรกมู่เฉินก็อึ้งไปกับสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ตั้งสมาธิทันที เมื่อเห็นว่าคลื่นหลิงเหล่านั้นหลั่งไหลเข้าไปในร่างของวิหกโลกัน ที่นอนยังหมดแรงอยู่บนยอดเกสรของดอกแมนดาล่า ขณะที่วิหกโลกันดูดกลืนคลื่นหลิงของหญ้านวลน้อยหยินหยาง ร่างที่สลัวรางของมันก็สว่างขึ้น จากนั้นเปลวเพลิงสีดำก็เริ่มลุกโชนบนผิวกายอีกครั้ง มองอะไร เจ้าเป็นคนทำให้ข้าอ่อนแอแบบนี้ ตอนนี้เจ้ามีคลื่นหลิงเยอะเกินไป นี่จะเป็นอันตรายต่อเจ้า ข้าแค่เอามานิดหน่อยเอง วิหกโลกันดูเหมือนจะรับรู้การจ้องมอง จึงส่งข้อความเย็นชาออกมา มู่เฉินยิ้มขมขื่นแล้วพูดอย่างลังเล นี่ไม่ใช่ว่าเจ้าคิดจะลอบโจมตีข้าอีกแล้วหรือ เขาจำได้ว่าครั้งก่อน ระหว่างที่กำลังจะบรรลุขุมพลัง วิหกโลกันก็แอบซุ่มโจมตีเช่นนี้ และตอนนี้พัฒนาการครั้งนี้ก็สำคัญยิ่งกว่าอะไร หากมีอะไรที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น เขาคงจะเสียใจหนักหนาเป็นแน่ ถ้าเจ้าอยากให้ทำเช่นนั้นข้าก็ทำได้นะ ความคิดเยาะเย้ยสื่อออกมาจากความคิดของวิหกโลกัน มู่เฉินยิ้มเก้อแล้วรู้สึกดีขึ้นบ้าง จากนั้นเขาก็ละความสนใจจากวิหกโลกัน มุ่งเน้นมาที่การดูดกลืนคลื่นหลิงก้อนใหญ่ในร่างกายเพื่อเตรียมตัวโจมตีขุมพลังเสินพั่ว ในหุบเขาพวกเย่ชิงหลินกำลังตามเก็บผลของสมุนไพรต่างๆ แม้ว่าผลเหล่านี้จะมีพลังด้อยกว่า เมื่อเทียบกับหญ้านวลน้อยหยินหยางทว่าก็ยังมีประโยชน์มากสำหรับคนที่ต้องการบ่มเพาะพลังเช่นพวกเขา รัศมีที่สมบูรณ์อะไรเช่นนี้ ทันใดนั้น หวังเซิ่งก็หันไปมองที่ส่วนลึกของหุบเขา กลิ่นหอมอันเย้ายวนกำจายออกมาพร้อมกับคลื่นหลิงอันหนาแน่น เย่ชิงหลิงหยุดอยู่ครู่หนึ่ง นางรู้ทันทีว่ามู่เฉินกำลังดูดกลืนหญ้านวลน้อยหยินหยางอยู่ เรามีคนลาดตระเวนบริเวณนี้แล้วใช่หรือไม่ มีแล้วไม่ต้องห่วงพี่เยี่ยคนของเราเฝ้าระวังอยู่ หวังเซิ่งหัวเราะ ทันทีที่หวังเซิ่งพูดจบก็มีเสียงดังกึกก้องสะท้อนมาจากนอกหุบเขา ผู้คนที่อยู่ในหุบเขาเปลี่ยนอารมณ์ในทันใด เมื่อเยี่ยชิงหลิงได้ยินเสียงนี้นางก็ทะยานไปที่เนินสูงจ้องมองไปที่ระยะไกล คนสองคนเคลื่อนไหวอย่างว่องไวมายังเนินที่เขาอยู่ใกล้ๆ พวกเขาพูดด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนก พี่เยี่ยแย่แล้วเราเห็นกลุ่มสองกลุ่มกำลังมุ่งหน้ามาทางนี้ สีหน้าเยี่ยชิงหลิงเปลี่ยนไปถามว่า กลุ่มเกลอหรือ ไม่ใช่เราไม่เห็นเกอไฮอยู่ในสองกลุ่มนั้นเลย ชายคนหนึ่งพึมพำ แววตาของเย่ชิงหลิงเคร่งเครียดลงพึมพำว่า ดูเหมือนเกอไห่จะไม่ใช่คนเดียวที่รู้ว่าย่านวลน้อยหยินหยางอยู่ที่นี่ไอ้สารเลวนั่น คิดแผนชั่วเอาไว้ตั้งแต่ต้นจริงๆพี่เย่แล้วเราจะทำอย่างไรดี หวังเซิ่งรีบถามสองกลุ่มที่มาใหม่น่าจะพอฟัดพอเหวี่ยงกับกลุ่มเกอ มิฉะนั้นเกอไห่คงไม่ปล่อยเอาไว้ เมื่อคนสองกลุ่มนั้นต่างมีเป้าหมายมายังหุบเขาแห่งนี้แล้วพวกเขาจะต้านทานไว้ได้อย่างไรเย่ชิงหลิงเหลือบมองไปทางหุบเขากัดฟันตอบว่า พวกเราต้องกันพวกมันไว้ก่อนตอนนี้มู่เฉินกำลังโจมตีขุมพลังเสินพั่วเขาจะถูกรบกวนไม่ได้ หวังเซิ่งแลกเปลี่ยนสายตากับคนอื่นๆพวกเขาจะหยุดคนพวกนั้นได้อย่างนั้นหรือแต่ในเมื่อเย่ชิงหลินเอ่ยแผนแล้วพวกเขาก็ต้องทำตามเย่ชิงหลิงขึ้นไปยังจุดสูงสุดของหุบเขาแล้วจ้องมองไปที่ระยะไกลๆนางมองเห็นคนสองคนในกลุ่มมุ่งหน้ามาด้วยความเร็วสูงแต่ละคนมีผู้ติดตามจำนวนมาก <laughs> เจอกันอีกแล้วคนสวย ร่างหนึ่งฉีกตัวออกมาจากกลุ่มทางซ้ายคลื่นหลิงอันหนาแน่นกำจายออกมาขณะที่เขาหัวเราะอย่างหยอกเย้า อย่างกงเช่นนั้นหรือเย่ชิงหลิงจ้องมองชายในชุดสีขาวก็ขมวดคิ้ว นางเคยเจอเขาคนนี้มาก่อน แม้ว่าเขาจะไม่ได้เข้าร่วมในการทดสอบของสงครามเทพยุทธ์แต่ตระกูลของเขาก็ร่ำรวยมาก เมื่ออาศัยทรัพยากรจำนวนมากล้นก็ทำให้เขาสามารถบรรลุขุมพลังเสินพั่วขั้นต้นได้ กลุ่มเยี่ยกล้ามากนะที่คิดจะมาแย่งของที่ข้าโจหลีเล็งเอาไว้ อยากตายหรืออย่างไร อีกกลุ่มหนึ่งชายในชุดสีดำก็พุ่งออกมาด้วยสีหน้าอันเย็นชาเขาจ้องมองไปยังโหดร้ายไปยังเย่ชิงหลิง กลุ่มหยางกับกลุ่มโจหรือ พวกหวังเซิ่งหน้าถอดสีทั้งสองกลุ่มเป็นที่รู้จักกันดีในแถบนี้ความแข็งแกร่งของพวกเขาไม่ได้น้อยหน้ากว่ากลุ่มเย่เลย เย่ชิงหลิงจ้องมองอย่างเย็นชาไปที่หยางกงและโจหลี ทั้งคู่เป็นจอมยุทธขุมพลังเสินพวกขั้นต้นนางคนเดียวคงลำบากแน่ถ้าต้องต่อสู้กับพวกเขาเย่ชิงหลิงส่งย่านวลน้อยหยินหยางมา โจหลีตะโกนเขาเล็งย่านวลน้อยมาหลายวันแล้วถ้าไม่ใช่เพราะหยางกงพวกเขาก็คงลงมือไปแล้วใครจะคิดว่าเย่ชิงหลิงจะเป็นคนเริ่มก่อนกันเล่า ดวงตาของเย่ชิงหลิงเปล่งประกายความกระวนกระวาย นางยิ้ม ดูเหมือนอีกกลุ่มก็อยากได้ย่านวลน้อยหยินหยางเช่นเดียวกัน ถ้าข้าให้กับเจ้าพวกเขาก็อาจจะไม่พอใจ โจหลีขมวดคิ้วและหันไปมองหยางกง <laughs> ไม่เพียงเจ้าจะสวย แต่ก็ยังเจ้าเล่ห์แสนกลอีกด้วยข้าชอบข้าชอบ หยางกงหัวเราะ มองไปที่โจหลีเอ่ยต่อว่า พี่โจ มองแผนจิตวิทยาของนางทะลุปรุโปร่งใช่หรือไม่ทำไมเราไม่มาร่วมมือกันจับสาวงามผู้นี้ก่อน ถ้าสำเร็จข้าจะยกย่านวลน้อยหยินหยางให้กับเจ้า ส่วนนางเป็นของข้า ว่าอย่างไรเล่า เยี่ยม โจหลีดวงตาเป็นประกาย นิสัยเขาต่างจากหยางกง ดังนั้นย่านวลน้อยหยินหยางจึงดูใจเขามากกว่า สีหน้าเย่ชิงหลิงเปลี่ยนไป เมื่อนางเห็นว่าพวกเขาทั้งสองคนกลับกลายเป็นพันธมิตรกันชั่วคราว <laughs> คนสวยไม่อยู่กับข้าดีหรือไม่ ข้าจะให้เกียรติเจ้าอย่างดีเลย หยางกงหัวเราะร่า จากนั้นก็พุ่งไปหาเย่ชิงหลิง ส่วนโจหลีก็พุ่งตัวเข้าไปในเวลาไล่เลี่ยกัน ล้อมเย่ชิงหลิงเอาไว้ ใบหน้าเย่ชิงหลิงเย็นเยือกลงหลายส่วน คลื่นหลิงอันหนาแน่นปะทุออกจากร่าง แม้ว่าจะตึงมือสักหน่อย ในการเผชิญหน้ากับจอมยุทธขุมพลังเซินพั่วสองคน แต่ทว่านางก็ไม่มีทางเลือกอื่น นางทำได้เพียงยื้อเวลาให้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตูม ทว่าขณะที่เย่ชิงหลิงกำลังจะโจมตี คลื่นหลิงอันรุนแรงก็ระเบิดออกมาจากเนินเขาใกล้ๆ ป่าที่อยู่รอบด้านพาราณสูได้ทันที คลื่นหลิงอันป่าเถื่อนที่ไหลเวียนทำให้หยางกงและโจหลีตกใจ พวกเขาหันสายตาไปมองบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว ค่ายกลขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นมาช้าๆ บนทางลาด เบื้องหน้าค่ายกลเป็นเด็กสาวผมแกละหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดู นางจ้องมองไปทางพวกเขายังไม่พอใจ มารังแกพี่สาวคนอื่น อยากโดนตีใช่หรือไม่ เสียงของเย่สุนเอ๋อดังก้อง ขณะมือวาดกระบวนท่าอย่างรวดเร็ว สร้างตราประทับ ค่ายกลขนาดใหญ่ที่อยู่เหนือร่างก็หมุนคว้าง คลื่นหลิงดุเดือดรวมตัวกันเร็วจี ค่ายมังกรวายุถล่มเวหา โอ้ ภายในค่ายกลสีฟ้าขนาดใหญ่ แสงสีฟ้าก็รวมตัวกันกวาดไปทั่วท้องฟ้า มังกรวายุขนาดมหึมาพุ่งออกมาจากค่ายกล พัดเศษดินเศษหินกระจุยกระจาย พร้อมคลื่นหลิงอันปั่นป่วนบินฉวัดเฉวียนไปทางหยางกงและโจหลี เมื่อหยางกงและโจหลีจ้องมองมังกรวายุที่น่าเกรงขาม ใบหน้าของพวกเขาก็แปลเปลี่ยนไป
ฟังนิทานแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามในช่องนาราด้วยครับ